ยอดขายเพิ่มขึ้นมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยการสร้างรหัสส่วนลดแบบคูปองครับบน LINE Shopping เซ็ตยังไงทำแบบไหนนินจาการตลาดจะทำให้ดูทีละขั้นตอนเลยครับไปไปดูกัน การจัดโปรเด็ดครับส่วนลดนะฮะที่เป็นคูปองให้กับร้านค้านะฮะสำหรับของเราครับสามารถทำได้แล้วนะครับใน LINE Shopping อ่าโดยการที่เราต้องไปเซตนะครับบน MyShop ก็คือเป็นหลังบ้านของ LINE Shopping นั่นเองนะครับคือลูกค้าก็ซื้อผ่าน LINE Shopping ปกตินั่นแหละนะครับซึ่งที่หน้าร้าน LINE Shopping ของเราเนี่ยนะฮะสามารถที่จะแสดงผลนะฮะมีรูปของคูปองส่วนลดครับเนี่ยขึ้นมาแบบนี้เลยฮะนี่นะฮะซึ่งก็จะคล้ายๆกับ e-marketplace ที่เราคุ้นเคยกันสามารถเก็บคูปองเอาไว้ใช้ได้ อ่านะครับซึ่งบน LINE Shopping ครับสามารถทำได้แล้วแล้วก็จะบอกว่าฟีเจอร์นี้ครับจากสถิติที่ผ่านมานะฮะบนแพลตฟอร์ม LINE Shopping นะฮะผู้ใช้งานที่เป็นผู้ขายเนี่ยนะครับสามารถเพิ่มยอดขายตัวเลขได้ออกมามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวดังนั้นถ้าพวกเราที่ขายของบน LINE Shopping อยู่นะครับต้องมีตัวนี้ต้องทำตัวนี้ให้เป็นเลยครับส่วนใครที่ยังไม่เคยเปิดร้านค้าบน LINE Shopping นะครับก็ให้เข้าไปดูคลิปเก่านะฮะที่ผมเคยสอนเอาไว้ได้นะครับอ่ะเรื่องนี้เลยครับ อ่าเข้าไปเปิดร้านค้า LINE Shopping นะฮะโดยที่ต้องไปเปิดใน My Shop เนาะนะฮะ My Shop เป็นเครื่องมือหลังบ้านของ LINE Shopping นั่นเองนะครับ โอเคอ่ะส่วนใครที่เปิดแล้วกลับมาดูกันต่อนะครับจะทำยังไงดีนะฮะจะสร้างคูปองแบบนี้ได้ยังไงแล้วมันทำแล้วมันได้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับมาเดี๋ยวมาลองดูกันครับนะฮะ เนี่ยสำหรับก่อนไปดูนะฮะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ดูอยู่ตอนนี้จะได้รับข้อมูลข่าวสารเวลามีเนื้อหาหรือมีความรู้อะไรใหม่นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารการตลาดยุคใหม่ยุคดิจิตอลนะฮะกับผมอาจารย์ออดี้นินจาตลาดนะครับนะฮะมาอัปเดตให้เราได้รู้ก่อนใคร คือคูปองส่วนลดตรงนี้เนี่ยนะครับอย่างที่เราคุ้นเคยอย่างที่ผมบอกไปครับว่าอาจจะเคยเห็นไว้จะอาจจะเห็นอยู่ในพวก e-commerce platform หรือเป็น e-marketplace ละกันแพลตฟอร์มนะฮะที่พวกเราคุ้นเคยนะครับซึ่งตอนนี้ใน LINE Shopping เองเนี่ยก็มีแล้วนะครับโดยที่คุณต้องไปเซตใน My Shop นะครับนะเพื่อให้หน้าร้าน LINE Shopping ของคุณเนี่ยนะครับมีคูปองแบบนี้โชว์นะครับซึ่งนอกจากโชว์บนหน้าร้านแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับณขณะตอนที่ลูกค้ากำลังสั่งออเดอร์อยู่นะครับก็สามารถที่จะกด add คูปองได้เลยนะฮะถ้าคูปองนั้นเนี่ยมันเข้ากันได้กับ เงื่อนไขที่คุณได้ตั้งเอาไว้นะครับกับสินค้าตัวนั้นๆที่ลูกค้ากำลังซื้อซึ่งมันจะเพิ่มโอกาสให้เกิดยอดขายได้สูงมากขึ้นเร็วมากขึ้นลูกค้าตัดสินใจซื้อเร็วขึ้นถ้ามีคูปองอยู่ด้วยนะครับคือการบางทีเนี่ยการลดแบบเฉยๆเนี่ยนะครับซึ่งจริงๆเราสามารถลดราคาได้อยู่แล้วนะฮะสามารถตั้งราคาส่วนลดได้ในส่วนของตัวที่เป็น ตัวสินค้าตัวนั้นๆนะครับตั้งราคาลดไปเลยนะก็ได้แต่ว่าบางทีเนี่ยการมีไอ้กิมมิคแบบนี้มันจะช่วยทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเขาได้ส่วนพิเศษเขาได้ความพิเศษโอกาสการซื้อเนี่ยมันจะง่ายและเร็วกว่านะครับการที่มีส่วนลดธรรมดาทั้งๆที่ลดเท่ากันทั้งๆที่ลดเหมือนกันเลยนะครับแต่การลดแบบที่มีคูปองจะรู้สึกได้คุณค่ามากกว่าในมุมมองของลูกค้าครับไม่เชื่อลองใช้ดูสิครับนะฮะ นอกจากคูปองส่วนลดตรงนี้นะครับจะแสดงผลใน My Shop นะฮะหรือหน้าร้าน LINE Shopping ของเรานะครับแล้วเนี่ยนะครับเอ่อเรียนสามารถที่จะเอาคูปองส่วนลดนี้นะครับไปใช้ในกรณีที่คุณต้องการเอาไปโปรโมทนะฮะบน หน้า ไลน์ โอ เอ ของคุณนะครับเช่นตอนที่ลูกค้า แอดเพื่อนเข้ามาเพิ่มเพื่อนเข้ามานะครับอาจไปใส่ในข้อความต้อนรับเพื่อนใหม่ทักทายเพื่อนใหม่ก็ได้นะครับหรือไปใส่ใน list menu ก็ได้นะครับเพื่อให้เขากดมาว่าเฮ้ยมันมีคูปองอยู่นะนะครับมันจะกระตุ้นการซื้อให้กับลูกค้าหน้าใหม่หรือลูกค้าเดิมที่เข้ามาเยี่ยมชมสินค้าเรารวมถึงจังหวะของการ broadcast ต่างๆเช่น rich message <clears throat> rich video message หรือ card message นะครับก็สามารถฝังลิงก์นะครับของตัวคูปองเนี่ยฮะที่อยู่กับ My Shop เนี่ยฮะได้ด้วยนะครับเมื่อกดไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะเด้งไปที่หน้าคูปองให้ลูกค้าได้เก็บเลยและโอกาสการขายก็จะเกิดขึ้นได้เร็วมากนะครับรวมถึงเอาไปใช้บนโซเชียลมีเดียต่างๆเช่นคุณไปโพสต์บน Facebook บน TikTok บน channel อื่นๆต่างๆของคุณเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเอาลิงก์เนี่ยไปฝากวางเอาไว้เพื่อสร้างโอกาสในการที่จะให้ดึงลูกค้าเข้ามาติดตามหรือเข้ามาที่ My Shop ของเราหรือเข้ามาที่หน้าร้าน LINE Shopping ของเราได้นะครับอ่ะทีนี้ทำยังไงมาดูกันดีกว่าครับนะฮะอันดับแรกเลยครับก็ให้พวกเราครับนะฮะเข้าไปนะครับที่เว็บไซต์นะครับนี่เว็บนี้เลยครับ นะเข้าไปเว็บไซต์เว็บนี้ครับนะครับ โอ เอ plus dot line dot biz นะฮะพอเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยก็ไปล็อกอินให้เรียบร้อยครับนะฮะล็อกอินเรียบร้อยปุ๊บก็เลือกบัญชีของ My Shop ที่คุณได้เปิดร้านเอาไว้นะครับใครยังไม่ทำไม่เป็นตรงนี้เนี่ยแนะนำกลับไปดูคลิปเก่าๆที่ผมสอนในการสร้างนะครับหน้าร้านนะฮะ My Shop ก่อนนะครับโอเคอ่ะตอนนี้เรากำลังอยู่ที่หลังบ้านนะฮะของ LINE Shopping โอเคก็คือ My Shop อ่าซึ่งเป็นเครื่องมือในการที่จะจัดแต่งตกแต่งร้าน LINE Shopping ของเราให้ลูกค้าได้เห็นนะครับเข้ามาแล้วอันดับแรกเลยครับเข้าไปหาเมนูนะฮะ คูปองส่วนลดให้เจอครับอยู่ที่ไหนครับนะครับเข้ามาที่เมนูนี้ครับ e-commerce ครับ แล้วก็มาที่การเพิ่มยอดขายครับแล้วก็หาคำว่ารหัสส่วนลดครับนี่กดไปเลยครับ อ่านะครับซึ่งถ้าคุณเคยสร้างรหัสส่วนลดเอาไว้แล้วเนี่ยนะครับก็จะมี list รายการรหัสส่วนลดเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ถ้าไม่เคยนะครับมันก็จะโล่งๆนะครับหน้าที่ของคุณคือไปกดเพิ่มรหัสส่วนลดตรงนี้ครับนี่ นะกดเพิ่มเข้าไปนะครับนะพอกดเพิ่มปุ๊บมันจะเด้งมาหน้าของการสร้างคูปองรหัสส่วนลดอันดับแรกเลยคือให้คุณกรอกนะครับเลขของรหัสของส่วนลดที่คุณต้องการจะใช้นะครับแนะนำว่าเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับแล้วก็มีตัวเลขได้นะครับนะฮะภาษาอังกฤษอย่างเดียวก็ได้หรือเป็นภาษาอังกฤษผสมตัวเลขก็ได้นะครับเช่นผมอาจจะใส่คำว่านะฮะ นินจานะครับ นะฮะนินจา คา คาเฟ่โอเคประมาณนี้ นี่นะฮะ โอเคนะครับพอตั้งชื่อรหัสส่วนลดแล้วปุ๊บนะครับนะฮะก็ให้ลงมาด้านล่างครับนะฮะ มีมูลค่าส่วนลดให้เลือกสองแบบด้วยกันนะครับก็คือแบบจำนวนบาทก็คือลดเป็นบาทเลยเช่นลดห้าบาทลดสิบบาทหรือจะลดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะฮะแล้วแต่จะเลือกนะครับแล้วแต่จะเลือกนะครับถ้าเป็นกรณีเป็นจำนวนบาทเนี่ยนะครับก็กดไปเลยครับเช่นลดห้าบาท นะฮะ ก็ใส่ไปห้าบาทนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับก็ใส่เป็นเปอร์เซ็นต์ไปนะฮะเช่น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะฮะโดยที่สามารถจะกำหนดได้ด้วยครับว่าสูงสุดเนี่ยห้ามเกินกี่บาทเพราะบางทีเนี่ยไปลดกับสินค้าบางตัวที่อาจจะมีราคาสินค้าสมมุตินะมีราคาสินค้าในร้านค้าเรา หนึ่งพัน บาทนะฮะเซ็ตกลุ่มหนึ่งมีราคาสินค้าราคาหนึ่งร้อยบาทกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะฮะบางครั้งเนี่ยถ้าเอาไปเซ็ตนะฮะราคาไม่เหมาะสมเนี่ยบางทีอาจจะทำให้นะฮะส่วนลดเนี่ยมันมากเกินไปก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปซื้อสินค้าหนึ่งร้อยบาทเนี่ยคือลดสิบบาทมันโอเคแต่ถ้าเกิดไปซื้อราคาสินค้า หนึ่งพัน บาทเนี่ยแล้วมันลดหนึ่งร้อยบาทเนี่ยมันอาจจะไม่โอเคในเรื่องของกำไรดังนั้นคุณอาจจะกำหนดไว้เลยว่า สินค้าเนี่ยนะฮะถึงแม้จะลด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตามแต่นะครับถ้าไปซื้อสินค้านะครับห้ามเกินนะฮะสมมติห้ามเกิน ห้าสิบบาท ถ้าลูกค้าไปซื้อสินค้าราคาหนึ่งร้อยบาท นะฮะเอาส่วนลดนี้ไม่ใช้มันจะลด สิบเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อยก็คือสิบบาทก็คือจ่ายเก้าสิบบาทแต่ถ้าเกิดลูกค้าไปซื้อราคาสินค้าสินค้าในร้านเรานะรวมมาแล้วคือ หนึ่งพัน บาทนะฮะถ้าตามหลักการคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพัน คือหนึ่งร้อยบาทแต่เราได้ปรามาไว้แล้วห้ามนะจ๊ะนะครับคุณจะสามารถลดได้แค่เพียงห้าสิบบาทเท่านั้นอันนี้ก็คือสามารถล็อกเอาไว้ได้ครับเพื่อป้องกันไม่ให้ส่วนลดเนี่ยมันโอเวอร์เกินไปนะครับไปดูราคาสินค้าในร้านตัวเองให้ดีนะจ๊ะนะครับถัดมาครับนะฮะมาดูกันต่อครับนะฮะจำนวนคูปองและส่วนลดนะฮะจำนวนคูปองและจำนวนสิทธิ์ของแต่ละคนนะครับว่าจะมีส่วนลดได้กี่คูปองนะครับซึ่งอันดับแรกเนี่ยมาดูว่าจำนวนคูปองทั้งหมดเนี่ยคุณสามารถจะกำหนดเอาไว้ได้นะครับว่าผู้คนสามารถใช้ได้มากเท่าไหร่นะครับซึ่งตัวเลขกำหนดเอาไว้ที่ไม่เกิน หนึ่งหมื่น นะฮะต่อหนึ่งคูปองนะครับซึ่งถ้าขายได้ หนึ่งหมื่น นี้ก็คือเยอะเยอะมากนะเช่นคุณอาจจะกำหนดไว้ที่ประมาณสัก หนึ่งร้อย ใบคูปองคือเกินกว่านี้ปุ๊บก็คือหมดแล้วนะฮะไม่สามารถให้ใครได้อีกแล้วนะครับคูปองนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับรวมถึงอย่าลืมมาดูตรงนี้ด้วยครับจำนวนสิทธิ์ต่อคนครับดูซิว่าหนึ่งคนเนี่ยควรจะให้กี่สิทธิ์นะซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยมักจะนิยมใช้ว่าหนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์คือเพื่อให้การซื้อแต่ละครั้งของเขาครับมันคุ้มค่าที่สุดบางครั้งเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวฉันก็ซื้อใหม่ได้เพราะสิทธิ์มันได้ใหม่เรื่อยๆถูกไหมนะฮะทำให้การซื้อแต่ละครั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้มียอดสูงมากเท่าไหร่นะนะครับแล้วก็ไม่มีโอกาสสูงครับที่ลูกค้ารายนั้นอาจจะไม่ได้กลับเข้ามาซื้ออีกทีนึงดังนั้นถ้าไหนๆจะซื้อทีแล้ว บังคับด้วยสิทธิ์แบบนี้ครับเพื่อทำให้เขาซื้อครั้งเดียวครั้งนี้นะครับให้เต็มที่ไปเลยเพราะว่าเขาเองจะกังวลว่าโอ้อุตส่าห์ลด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยนะครับถ้าไม่ซื้อณตอนนี้เนี่ย อืมบางทีอาจจะไม่ได้ซื้อคือคือไม่คุ้มคือจะซื้อแล้วก็คือเอาให้คุ้มเลยนะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงก็ต้องดูเงื่อนไขนะครับว่าถ้ามีข้อกำหนดตรงนี้อยู่เนี่ยลูกค้าอาจจะคิดต่อได้นะครับแต่บางทีลูกค้าอาจจะไม่ได้มองนะครับแต่รู้ว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็สั่งซื้อไปเลยสองชิ้นสามชิ้นสี่ชิ้นนะครับดังนั้นโอกาสในการได้ยอดขายต่อครั้งของคุณเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้น อ่าดังนั้นเนี่ยอันนี้สำคัญมากๆนะครับโอเคอย่าลืมนะอย่าลืมนะนะฮะดูตรงนี้ดีนะฮะนะฮะ โอเคเสร็จแล้วปุ๊บอ่าอันนี้เป็นตัวป้องกันอีกอันนึงครับในกรณีที่ลูกค้าซื้อสินค้าเราแล้วปรากฏว่า สินค้าบางตัวเนี่ยคุณตั้งนะครับโดยเฉพาะตั้งตรงนี้นะครับเป็นหน่วยบาท นะเป็นหน่วยบาทนะครับเช่นตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยบาทนะฮะหนึ่งร้อยบาทแทนเปอร์เซ็นต์นะนะครับ ถ้าตั้งหนึ่งร้อยบาทแทนเปอร์เซ็นต์เนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะต้องกำหนดนิดนึงครับว่าสินค้าของคุณเนี่ยอาจต้องราคา มีราคามูลค่าที่สูงกว่าปกติ นิดหนึ่งคือถ้าไม่ตั้งเอาไว้เนี่ยบางครั้งถ้าร้านค้าของคุณเนี่ยมีสินค้าราคาอยู่ประมาณสมมตินะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนั่นหมายความว่าสินค้าตัวนั้นเนี่ยถ้าคุณถ้าคุณไม่ถ้าคุณโอเคอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหานะครับว่าสินค้าราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทและสามารถลดได้หนึ่งร้อยบาทเนี่ยอันนี้คือจบไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะฮะแต่ว่าถ้าสินค้าตัวนั้นเนี่ย มันราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทและปรากฏว่า ถ้าคุณขายไปแค่ห้าสิบบาทจากการลดไปหนึ่งร้อยบาทแล้วคุณอาจจะขาดทุนเนี่ยอันนี้ต้องระวังให้ดีดังนั้นเอ่อเพื่อควบคุมให้การลดครั้งนี้เนี่ยเป็นการลดที่ลูกค้าซื้อจำนวนปริมาณเยอะๆมากกว่าสัดส่วนที่คุณต้องการเนี่ยนะครับจะทำให้โอกาสในการขาดทุนของเราโดยที่ผิดพลาดแบบนี้เนี่ยมันจะน้อยลงนะครับเช่นระบุไปว่าเฮ้ยต้องซื้อเกิน หนึ่งพัน อ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะนะครับถึงจะถึงจะถึงจะยอมให้ใช้ส่วนลด ไอตัวหนึ่งร้อยบาทนี้เท่านั้นนะครับโดยเฉพาะนะย้ำนะโดยเฉพาะกรณีที่คุณตั้งเป็นแบบจำนวนบาทเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยสำคัญในการที่ต้องมาประเมินกัน นะฮะซึ่งถ้าไม่ตั้งก็ได้นะฮะมันก็ยอมให้ผ่านได้แต่ว่า ตัวสินค้าของคุณหรือกำไรของคุณที่คุณจะจะจะต้องได้กลับมาเนี่ยอาจจะไม่คุ้มค่าตรงนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ โอเคนะฮะอ่ะถัดมาครับนะฮะมาถึงตรงนี้ครับช่วงเราระยะเวลาในการใช้ส่วนลดนะครับก็จำเป็นมากๆนะครับต้องระบุนิดนึงนะครับว่า ช่วงไหนตอนไหนยังไงนะครับเช่นวันนี้นะครับผมตั้งเอาไว้วันที่สี่นะครับเวลาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับก็อาจจะประมาณสักตอนนี้กี่โมงล่ะนะครับเอ่อตอนนี้ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับโอเคอ่ะผมขอตั้งไว้สัก สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วกันนะครับ อ่านะครับเพื่อเป็นการทดสอบนะฮะไม่ได้ใช้จริงนะฮะผมขอตั้งเวลาสั้นๆไว้สักสิบนาทีแล้วกันนะครับเพื่อจะทดสอบให้เราดูนะฮะ เจ็ดนาฬิกานะครับ โอเคปุ๊บก็ สี่สิบนาทีนะฮะ โอเคเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับนะเสร็จแล้วข้างล่างก็มาดูครับเงื่อนไขในการใช้งาน นะครับอาจจะระบุว่าสินค้าอันนี้นะครับ เป็นส่วนลดที่ตามที่คุณตั้งกฎเอาไว้อาจจะผมขออนุญาต ทำแบบจริงๆแล้วกันนะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเอาเอาเป็นบาทแล้วกันเอาเป็นห้าบาทแล้วกัน นะครับห้าบาทนะครับขั้นต่ำไม่มีอ่ะผมตัดศูนย์ไปเลยไม่มีนะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวใส่หน่อยก็นึงหน่อยนึงก็ได้ฮะเผื่อเผื่อมีสินค้าบางตัวเช่นผมใส่ไปที่มาหนึ่งร้อยบาท อ่านะฮะหนึ่งร้อยบาทนะครับถึงจะลดห้าบาทก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับให้สิบบาทเลยแล้วกันอ่ะโอเค ให้สิบบาทนะครับประมาณนี้ โอเคแต่ต้องซื้อเกินหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นถึงจะลดสิบบาทได้โอเคอ่ะนะครับก็มาใส่นะฮะให้เรียบร้อยทุกอย่างนะใส่กติกาเงื่อนไขว่าเออห้ามต้องซื้อเกินหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะนะครับอ่ะผมเขียนให้ดูก็ได้ต้องซื้อเกินนะฮะหนึ่งร้อยบาทนะครับส่วนลดนี้ถึงจะสามารถใช้งานได้ทำนองนี้ นะครับอ่าไม่สามารถแลกเปลี่ยนเป็น แลกเปลี่ยนส่วน ลด นี้เป็นสิน ผมมือไวเกินนะฮะสินค้าอื่นหรือเงินสดได้อะไรทำนองนี้ครับคือตั้งตั้งเอาไว้ให้เป็นเงื่อนไขเพื่อเพื่อโปรเทคนะฮะร้านค้าตัวเองด้วยนะครับ สุดท้ายสุดท้ายครับก่อนที่จะกดบันทึกไปนะครับส่วนล่างสุดจะมีบอกว่า สถานะของคูปองนี้จะแสดงไว้บนหน้าร้านหรือไม่นะครับหรือไม่แสดงนะครับเป็นคูปองลับที่คุณสามารถที่จะเอาลิงก์เนี่ยไปส่งให้ผู้คนนะฮะบางคนได้แล้วก็เอาไปใช้ในการซื้อสินค้าของคุณนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะทำให้โอกาสในการปิดการขายสูงมากขึ้นลูกค้าอุตส่าห์เข้ามาถึงหน้าร้านคุณแล้วเนี่ยนะครับนะฮะก็ให้มานะครับเปิดตรงนี้ไว้เป็นสีเขียวครับเพื่อทำให้ลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยนะครับได้เห็นนะว่ามีส่วนลดอยู่นะโอกาสในการซื้อเนี่ยจะจะมีสูงด้วยนะครับอ่ะเมื่อเซ็ตเรียบร้อยทุกอย่างหมดแล้วนะครับก็ให้กดนะครับบันทึกไป แบบนี้ อ่านะครับเป็นอันกะเป็นอันเรียบร้อยนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นก็จะมีนะฮะคูปองนะฮะอันแรกขึ้นมาซึ่งรหัสที่ชื่อว่า Ninja Cafe นั่นเองนะครับทีนี้ก็ไปดูหน้าร้านของเรากันครับว่านะครับมาหรือยังนะครับซึ่งก็ทั้งมือถือลูกค้าเข้ามาทางมือถือนะครับหรือจะเข้ามาทางคอมพิวเตอร์ก็จะได้เห็นทั้งหมดโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูหน้าร้านก่อนแล้วกันนะครับ อ่าโอเคมาแล้วครับ นะฮะ นี่เห็นไหมฮะ ว่าจะมีส่วนลดอยู่ที่สิบบาทอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะสิบบาทครับอ่านะฮะสิบบาทครับนะฮะซึ่งถ้ากดเข้าไปปุ๊บเราสามารถที่จะ copy code หรือเก็บโค้ดนี้เอาไว้ได้เห็นไหมจะมีเงื่อนจะมีช่วงเวลาใช้งานนะฮะจะมีเอ่อ term นะฮะ condition ที่ตั้งเอาไว้นะครับว่าต้องเกินหนึ่งร้อยบาทนะนะครับถึงใช้งานได้แล้วก็ไม่สามารถแลกเปลี่ยนเงินสดได้ด้วยนะครับโอเคนะฮะ copy code เอาไว้ก็ได้นะครับลูกค้าก็เฮ้ย เฮ้ยมาดูซิว่ามีอะไรน่าซื้อบ้างนะโอกาสในการซื้อจะสูงมากกว่าการที่แบบไม่มีอะไรแบบนี้ให้นะครับ โอเคสมมุติว่าผมมาซื้อนมเย็นแล้วกันนะฮะปุ๊บ ผมผม add ลงตะกร้า นะครับอ้าว login ก่อนนะฮะ โอเค login ด้วยนะฮะ ไลน์ส่วนตัวนะครับอ่าโอเคผม add ลงตะกร้าแล้วเรียบร้อยแล้วปุ๊บ นี่ อ่าโอเคอันนี้อีกยี่ห้อหนึ่งลบทิ้งไปก่อนนะฮะ ขอกลับไปที่ตรงนี้ก่อนนะครับปึ๊บนะฮะคูปองนี้จะไม่เกี่ยวข้องกับร้านค้าอื่นนะครับใช้เฉพาะที่ร้านค้าเราเท่านั้นนะครับนะฮะเอา add ลงตะกร้าหนึ่งชิ้น นะครับ <coughs> มาแล้วครับ ปึ๊บนะฮะ ซึ่งการ discount นะครับนะฮะสามารถทำได้ไหมนะฮะไม่ได้ครับเพราะว่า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 สินค้าตัวนี้ราคาไม่ถึงครับ นะฮะโอเคผมลบตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะโอเคน่าจะเป็นน่าจะเป็น discount เก่านะฮะ add คูปองดูครับ please select item อ่ะเลือกก่อนนะครับปึ๊บ add คูปองครับมีคูปองให้ใช้ครับแต่ว่าใช้ไม่ได้ตัวนี้เห็นไหมฮะสิบบาท off เนี่ยเห็นไหมฮะ ใช้ไม่ได้ครับไม่สามารถ apply ได้หรือแม้กระทั่งเราจะกรอกข้อมูลไปว่านะฮะนิน นะฮะจาคาเฟ่ก็ apply ไม่ได้ครับนะครับเพราะว่า มูลค่าที่เราซื้อเนี่ยไม่ถึงนะฮะดังนั้นก็ back กลับไปนะครับเพื่อสั่งเพิ่มเช่นผมอาจจะสั่งสินค้าอื่นเพิ่มอันนมชมพูเพิ่มแล้วกันนะครับอีกตัวหนึ่งนะฮะ ปึ๊บนะฮะแล้วก็ add เข้าไป นี่อ่าฮะ ปั๊บ อ่าทีนี้มาดูซิว่าคูปองจะกรอกได้ไหมเลือกสองตัวนี้ ให้เรียบร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับกด add เข้าไปครับปึ๊บ เห็นไหมครับว่าคูปอง apply ได้แล้วครับ จะใช้กด apply ตรงนี้ก็ได้ หรือกรอกนะฮะตรงนี้ก็ได้ครับ นี่ฮะได้เหมือนกันหมดครับ ก็กด apply ตรงนี้ก็ได้ หรือจะกด apply ตรงนี้ก็ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องกรอกอะไรนะครับ ก็จะมีส่วนลดให้จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เหลือ ยี่สิบ บาทเอ้ยโทษทีเหลือ หนึ่งร้อยสิบ บาทเท่านั้นนะครับ คุณก็สั่งซื้อไป เอาละครับ โอเคครับนะฮะนี่คือคูปองส่วนลดนะครับนะฮะก็เอาลองมาใช้กันดูนะฮะเซตกันง่ายๆแบบนี้นะฮะซึ่งจริงๆตอนนี้สามารถที่จะเซตแก้ไขได้บนมือถือด้วยนะครับนะฮะก็เข้าไปที่แอป MyShop นะครับก็สามารถที่จะกดนะฮะตรงคูปองตรงนี้นะฮะเพื่อเข้าไปแก้ไขจัดการได้ด้วยเหมือนกันนะครับหรือถ้าเกิดจะเอาให้ละเอียดหน่อยเห็นภาพชัดเจนหน่อยก็ไปเซตผ่านคอมพิวเตอร์เหมือนที่ผมได้สอนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ โอเคและนี่คือทั้งหมดของครั้งนี้ครับนะฮะก็เดี๋ยวจะมีอัปเดตความรู้อย่างนี้อีกเรื่อยๆ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับทุกช่องช่องทางของเรานะครับเพื่อเวลามีข่าวสารหรือมีข้อมูลความรู้อะไรดีๆเกี่ยวกับเครื่องมือทางการสื่อสารการตลาดยุคใหม่ยุคดิจิตอลเนี่ยนะครับจะได้มาติดตามก่อนใครนะฮะผมวันนี้อาจารย์ออดี้นินจาการตลาดครับขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ